ค่ะวันนี้นะคะกานจะชวนเพื่อนๆมาทำผัดผักบุ้งใส่ปลากระป๋องจ้า <laughs> เป็นเมนูง่ายๆที่อมตะแล้วก็กินได้เนาะแค่มีไข่มีปลาป๋องมีมาม่าติดบ้านติดครัวไว้รับรองค่ะยังไงยังไงก็ไม่อดตายแน่นอนสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัว มาค่ะวัตถุดิบที่ใช้ค่ะเป็นผักบุ้งเนาะการใช้ผักบุ้งจีนประมาณ1กรัมน้อยๆเตรียมไว้ค่ะล้างหั่นท่อนปลาป๋องค่ะจะ2ป๋อง3ป๋องแล้วแต่ค่ะพริกกับกระเทียมค่ะโขลกหยาบๆรวมกันนะกระเทียมไทยสักประมาณ1ช้อนพริกก็แล้วแต่ความแซ่บเลยค่ะการใช้ประมาณ5เม็ดเท่านี้ค่ะไปค่ะผัดเร็วๆเนาะ น้องๆผักบุ้งไฟแดงเลยจ้าไปค่ะลงมือผัดกันค่ะ มาค่ะการก็จะทำเหมือนผักบุ้งไฟแดงเลย ผักบุ้งการอ่ะผัดออกมาแล้วมันได้ประมาณ1จานเนาะขาดไม่ได้เลยผัดผักบุ้งอาการต้องใส่เต้าเจี้ยวนี่สักเล็กน้อยพอไม่ต้องเยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม ซอสหอยนางรมสักประมาณครึ่งช้อนอย่าใส่เยอะอีกเช่นกันเดี๋ยวมันจะเค็มซีอิ๊วขาวเล็กน้อย น้ำตาลทรายตัดรสชาติให้มันกลมกล่อมขึ้นสักประมาณ1ช้อนชาเท่านี้พอ ส่วนอันนี้ปลากระป๋องการก็จะแกะใส่ถ้วยไว้เลยเพื่อความสะดวกนี่เลยโอ้ยแน่นดีจังเลยอ่ะโหอัดกันมาแบบว่าอยู่ได้ไงอ่ะหายใจออกไหมอ่ะ ไปเหอะไปผัดกัน ใส่น้ำมันสำหรับผัดจ้า พริกกับกระเทียม ผัดพริกกับกระเทียมให้เหลืองหอมเลย นี่การจะอาศัยความหอมจากตรงนี้หอมฉุยได้ที่จ้า การจะเบาไฟลงเสร็จแล้วการก็จะใส่ ไอ้ผักบุ้งลงไป ไฟแรงได้เลย เอาค่ะการก็จะเอาปลาป๋องใส่ลงไป ปลากระป๋อง2กระป๋องนะคะการใส่ทั้งน้ำลงไปด้วย ค่ะผัดไฟแรงเลยจ้า ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดเมนูนี้ <laughs> ผัดโคเล่โคเล่เขาเรียกว่าผัดก็ล่องช่องแช่งแป๊บเดียวค่ะ2ทีนะ ได้กินเลยค่ะ ชิมค่ะชิมรสชาติ รสชาติดีเลยพอแล้วค่ะไม่ต้องปรุงอยากจะให้มันมีกลิ่นหอมค่ะการก็จะเติมน้ำปลาในตอนท้ายแบบนี้นะเอากลิ่นเติมแค่เอากลิ่นเฉยๆค่ะกลิ่นน้ำปลามันจะได้หอมๆชวนกิน ค่ะคลุกเคล้าค่ะให้ทั่ว ค่ะประมาณนี้ค่ะปิดแก๊สจ้าพร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้าผัดผักบุ้งปลาป๋อง เมนูเหมือนจะสิ้นเดือนแต่ไม่สิ้นใจ เพราะเรามีปลาป๋องนะคะ2ป๋องด้วยไม่ได้มีกระป๋องเดียวนะคะ นี่เลยค่ะ ไม่ต้องรอถึงสิ้นเดือน ไม่ต้องรอให้ขาดใจนะคะ บอกเลยกินได้ทุกวันนะข้าวต้มข้าวสวยร้อนๆจัดมาอย่าให้เสียอย่าให้พลาดจ้า ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ SIA และท่านใดที่สนใจมองหารถมือสองไว้ใช้ราคาเบาๆ ราคาย่อมเยา แถมยังไม่ต้องใช้เงินดาวน์อีกนะคะ สามารถกรอกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยจ้า